กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map King Legacy มากันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการนำผลบิ๊กมัมไปลงดัน normal คนเดียวนั่นเองทุกคนนะผมก็จะพาผลบิ๊กมัมทุกคนนะไปลงดัน normal คนเดียวฮะก็มีเอ่อคนดูคนหนึงบอกมาทุกคนว่าเอาผลบิ๊กมัมลงหน่อยนะเออผมก็จะเอาเขาไปลงเลยละกันทุกคนนะโอเคมาทำการกินกินเขาเลยละกันทุกคนโอเคปะเว้ยผลบิ๊กมัมทุกคนนะอดีตผล legend นะตอนนี้กลายเป็น epic ไปแล้ว <laughs> เออวันนี้ทุกคนโอ้โห skill โคตรเยอะ <laughs> โอเคมารีวิว skill ก่อนดีกว่าทุกคนนะโอเคปะโอเคมา skill Z ผมนะเป็นการเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาทุกคนนี่เลยก็จะเรียกเจ้าเออสัตว์เลี้ยงออกมานะนี่เป็นเจ้าก้อนเมฆสายฟ้าแล้วก็เจ้าพระอาทิตย์นะทุกคนนะลูกลูกไฟมาแล้วนะนี่ก็จะหน้าตามานี้ทุกคนนะหน้าตาก็จะเท่นะเออแล้วก็จะตามเราไปทุกที่ทุกคนนะถ้าเราไม่กด skill Z อะ skill อื่นเราใช้ไม่ได้ทุกคนนะเราต้องกด skill Z ก่อนนะเหมือนเป็นการเปิดก่อนทุกคนนะเปิดเออ skill นะประมาณนี้ทุกคนนะโอเคผม skill ต่อไปผมก็จะเป็นเจ้า skill X ทุกคนนะเป็นสายฟ้าทุกคนเป็นการทำท่าอย่างนี้ทุกคนแล้วก็ทำการเออใช้เจ้าก้อนเมฆทุกคนขึ้นไปแล้วก็สายฟ้าลงมาได้เลยทุกคนนะ damage หนึ่งพันเฮ้ยเดี๋ยว damage หนึ่งพันเองเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ใช่ละโอเคต้องรวมกันทุกคนนะโอเคไปเลย skill X นี่ทุกคนนะสายฟ้าฟาดลงมาทุกคนนะอ๋อนี่ฮะ damage สี่พัน damage สี่พันโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคมาเอาใหม่ฮึบนี่ทุกคนนะเฮ้ยเพราะว่าถ้ามันโดนเต็มๆอาจจะแรงก็ได้ทุกคนนะนี่คือมันไม่โดนเต็มๆทุกคนนะเออมานี่คนสับเจ้า skill X ทุกคนแล้วก็ cooldown ก็จะเร็วมากเลยทุกคนนะ skill นี้นะคือนี่ทุกคนเป็นไงประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า skill X skill ต่อไปผมก็จะเป็นเจ้า skill C ทุกคนนะเป็นพ่นไฟทุกคนเป็นการใช้เจ้าพระอาทิตย์ทุกคนในการพ่นไฟฮะนี่ทุกคนก็จะพ่นไปข้างหน้านะแล้วเราก็อยู่กับที่ด้วย damage หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะเฮ้ยแรงอยู่ทุกคนนะ skill นี้นะแต่ข้อเสียมันคือมันอยู่นิ่งทุกคนนะตอนใช้นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนนะตอนมันอยู่นิ่งนะตอนตอนใช้ skill ทุกคนนะลิ้นพันวันนั้นทุกคนนะเออคือนี่แต่ก็ใช้ได้ทุกคนนะ damage ก็ถือว่าแรงนะผมว่าน่าจะลงดันยากนะ skill นี้หรือเพราะต้องลงมาใช้ทุกคนนะมันมันมันปล่อยไปข้างหน้าทุกคนนะ skill นะประมาณนี้ฮะสำหรับ skill C พ่นไฟโอเคต่อไปผมก็จะเป็นเจ้า skill B ได้ทุกคนนะเป็นเอ่อฟ้าผ่ายักษ์ทุกคนนะเป็นการเรียกฟ้าผ่าทุกคนออกมานะจากเจ้าก้อนเมฆสายฟ้าทุกคนนะคือนี่อืมทุกคนเป็นไง damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบทุกคนนะเฮ้ยก็ก็จะจะดีอยู่ทุกคนว่าเป็น skill เหมือนจะเป็นระยะไกลหรือเปล่า skill เมื่อกี้นะนี่ damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบทุกคนนะแล้วก็สิบฮิตเนาะทำไปเฮ้ยใช้ได้ทุกคนนะ skill นี้แล้วก็ cooldown นี่คือไม่เร็วเท่าไหร่ทุกคนนะมานั้นนะ skill เกือบสุดท้ายผมก็จะเป็นเจ้า skill B ทุกคนนะเป็นเสาอัคคีทุกคนนะเป็นการใช้เจ้าพระอาทิตย์ทุกคนนะพุ่งไปฮะคือเราจะเสาเบื้องนี้ทุกคนทุกคนไหม skill นี้คุณไหม damage หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบนะเฮ้ยเป็น skill ที่ก็ดีนะผมว่าเออเพราะมันก็จะแรงมากเลยทุกคนนะ ก็ระยะนี่คือไกลไหมทุกคนโอเคต้องลองแล้วก็ cooldown ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ทุกคนนะน่าจะเท่ากับ skill V ทุกคนนะเออโอเคเปิด skill V ฮึบ นี่แล้วก็อยู่นิ่งด้วยทุกคนนะตอนใช้ <laughs> อยู่นิ่งแล้วทุกคนนะตอนใช้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนนะมันอยู่นิ่งเนาะอาจจะลงยากหน่อยทุกคนสำหรับเจ้าผลนี้นะเออวันนี้ทุกคนสำหรับเจ้า skill B ทุกคนนะ skill ที่เออคล้ายกับผลไฟมาก <laughs> ผลไฟมากเลยทุกคนนะ skill B เนี่ย skill สุดท้ายผมก็จะเป็นเจ้า skill E ทุกคนนะเป็นขี่เมฆทุกคนนะเป็นการใช้เจ้าเออเมฆทุกคนนะไม่ใช่เป็นเมฆสายฟ้าทุกคนนะขี่มันอะนี่แล้วก็จะบินนี่เลยทุกคนแล้วก็บินเร็วไหมก็ไม่เร็วเท่าไหร่ทุกคนเห็นไหมก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ทุกคนแต่ก็เท่อยู่นะเออเขาจะเท่เลยทุกคนนี่บินขึ้นบินลงได้นะประมาณนี้สามารถบินไปไปฟาร์มได้ทุกคนนะก็จะดีเลยนะประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นะตอนบินทุกคนนะเพราะบินบินเฉยๆนะโอเคผมลงดันเลยละกันทุกคนนะผมก็จะเจ้าสร้อยเรือทุกคนแล้วก็เป็นเจ้าเคียวฮะแล้วก็จะเป็นเจ้าขาดำเลยทุกคนสามอย่างนี่คือตัวช่วยนะแล้วก็เป็นเผ่ามิงด้วยสี่อย่างนะสี่อย่างนี่คือตัวช่วยทุกคนแล้วก็ไปอีกแล้วคือผลสปิริตจากคนดูที่บอกมามาดูว่ามันจะลงสบายหรือเปล่าทุกคนนะโอเคไปเลยเย่โอเคผมลงดัน normal ไปละกันทุกคนนะมาดูว่าจะลงสบายหรือเปล่าทุกคนนะโอเคผมกดสตาร์ทเลยละกันทุกคนมาผลสปิริตทุกคนนะลงลงดัน normal คนเดียวฮะโอเคมาทำการเรียกมาก่อนทุกคนนะเพราะเราจะไม่สามารถใช้ skill อื่นได้นะถ้าเราไม่เรียกมาทุกคนครับเจ้า skill Z นะต้องใช้มันก่อนทุกคนโอเคมา wave ที่หนึ่งฮะมาทำการใช้ skill นี้ทุกคนนะ skill V แล้วกันทุกคนนะฟ้าผ่ายักษ์ฮะโอเคมา skill V ไปเลย เออเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยใช้ได้อยู่ทุกคนนะผลนี้เนาะเออถึง skill จะอยู่นิ่งทุกคนแต่ก็น่าจะแรงอยู่นะเออแรงอยู่แหละเออแรงอยู่บาง skill ทุกคนนะบาง skill ก็เบา <laughs> วันนั้นนะโอเคมา skill B ทุกคน skill B เสาอัคคีของผลไฟ <laughs> โอเคนี่โอ้โหทุกคนเฮ้ยอ้าวทำไมไม่ตายวะทำไมไม่ตายหมดวะทุกคนนี่โดนหน่อยไฟเผาพ่นไฟทุกคนนะ skill นี้นะเรียบร้อยฮะเฮ้ยเอาว่ะ skill แรงมากเลยทุกคนเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ตายหมดหมายความว่าไง <laughs> มันตายหมดนี่คือหมายความว่าไงเนี่ยโอเคใหม่ทุกคนนะ skill V แล้วก็มาถึง skill B แล้วก็ V ต่อทุกคนนะ combo อุ๊บ นี่เรียบร้อยฮะเอาว่ะ X ไม่ตายโอ้โหอะไรวะน่ะโดนมันโอ้โห damage เมื่อกี้คืออะไรวะทุกคนนะใช่เหรอเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่น่าใช่นะเมื่อกี้น่าจะตาฝาดทุกคนนะ <laughs> ทำไมได้เห็นมันเป็นอย่างนั้นวะโอเคมา skill V ทุกคนนะฟ้าผ่ายักษ์ฮะอืมไปเลยฟ้าผ่ายักษ์ อืมโอ้โหดูดิเฮ้ยเอาว่ะเหลือแค่บอสตัวเดียวแล้วทุกคนไม่ใช่บอสดิเป็น mini boss นะ เคมาโดนหน่อย mini boss แล้วก็สายฟ้าที่อยู่กับที่เออ damage สามพันโอ้โหเท่ากับผลควันคลิปที่แล้วเนี่ยเออผลควัน skill C เนี่ยคืออ้าว skill นี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ฮะมา skill X แล้วนี้เป็นไงสี่พันกดตึงแล้วก็ เรียบร้อยฮะใช้ได้อยู่ทุกคนนะสำหรับเจ้าผลนี้นะหรือเปล่าจะได้แค่ skill V กับ skill B แหละผมว่าเออคือโอเคขึ้นก่อนทุกคนนะแล้วก็ skill B ก่อนทุกคนนะ skill B ฮะ B ก็เด่นด้วยทุกคนมันกระเด็นด้วยว่ะฮึบแล้วก็วีต่อฮะ นี่แล้วก็เคียว แล้วก็สายฟ้า อืมไม่ตาย ไม่ตายแล้วก็เผาเผาดีเรียบร้อยฮะเอาว่ะฮึบ ใจใจโคตรช้าเลยทุกคนโอเคโอ้ค้างค้างฮึบไปเลย skill B เสาเพลิงของผลไฟ <laughs> ก็ตึงโอเคนี่ไงไม่โดนด้วยแล้วก็ อืมจึ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยฮะนี่ไงแล้วก็เผาเอาเผาเผาเผาอืมถ้าอยากเผาโดนเต็มๆคือต้องหันมาด้วยด้วยนะเออดีจึ๊บ ปุ๊บแล้วก็วี เออโอ้โหใจช้ามากนี่โดนโดนแล้วก็อืมแล้วก็ฟันฟันเรียบร้อยฮะเฮ้ยทุกคนนะก็ <laughs> ก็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 อะไรก็ก็ดีอยู่ทุกคนนะผลนี้นะมันมันมันก็จะใช้ช้าอยู่นะทุกคนนะผลนี้นะว่าน่าจะเล่นยากอยู่ทุกคนนะถ้าเจอบอสเนาะเออเพราะเราอยู่นี่ทุกคนนะบอสอาจจะสวนเรามาเราอาจจะตายได้ <laughs> โอเคผมแล้วขอแต่ตอนเวยี่สิบเลยแล้วกันทุกคนนะแต่ไม่รู้นะเวยี่สิบทุกคนนะต่อไปเลยเย้ โอเคผมมาเวยี่สิบแล้วทุกคนนะ เฮ้ยใช้แบบว่าช้ามากเลย skill มันนะเออที่ผมเล่นมาทุกคนนะบอกเลยว่าใช้ช้ามากทุกคนนะ skill เขาเนาะเออน่าจะมีข้อเสียอย่างแรงเลยนะอืมเพราะอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทุกคนไหมทุกคนนะแล้วอยู่นิ่งเราตัวใช้ไหมอยู่นิ่งโคตรนาน <laughs> อยู่นิ่งแบบนานมากเลยทุกคนนะแล้วก็อาจจะโดนบอสสวนมาได้นะเออนี่ก็เจอบอสสามดาบทุกคนเห็นไหมทุกคนนะอยู่นิ่ง <laughs> แล้วก็ skill ไม่โดนบ้างแล้วก็โดนบ้างฮะเออแล้วก็อาชีหายเลยโอ้โหเรียบร้อยทุกคนนะโอเคมาคือ นี่ ใช้ช้ามากทุกคนนะแต่ก็พอเล่นได้ฮะนี่คือโดนแล้วก็ skill X ใช้ <laughs> โคตรช้าเลยทุกคนนะใช้ช้ามากไม่ ผลนี้มันใช้ช้ากันไปอืม อืมโดนโดนก็ขึ้นขึ้นแล้วก็บีต่อทุกคนนะคือ โอ้โหกว่าจะใช้โอเคนี่ไม่เป็นไรทุกคนนะผลนี้มันก็จะแรงอยู่นะบาง skill <laughs> เออโอเคมาคือนี่โดนโดนแล้วก็วีผมมาสายฟ้าคือ ตีไงเป็นกระบอสเจอหน่อยผล วิญญาณไงวิญญาณ วิญญาณที่เอา skill ผลไฟมาใส่ <laughs> เออคือนี่เฮ้ยทุกคนเลยเอาว่ะเด็กเกมโบตัวเดียวแล้วทุกคนนะเฮ้ยเด็กเกมโบตัวเดียวทุกคนนะโคตรตึงอะนี่ผลคนดูก็ตึงกันเนี่ย เออดูดูแล้วก็อืมแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เผาเผาเผาจะตายจะตายโอ้โหจะตายอึ๊บ อืมเรียบร้อยทุกคนนะกว่าจะตายฮะเฮ้ยใช้ได้อยู่ทุกคนแต่ก็เกือบเกือบตายทุกคนนะโอ้เกือบไปละโอเคก็ใช้ได้ทุกคนนะก็ผ่านนะใช้เวลาสิบห้านาทีทุกคนในการผ่าน wave ที่ยี่สิบด้วยผลบิ๊กมัมนะผลที่ใช้ skill ช้ามาก <laughs> แล้วก็อยู่นิ่งด้วยโอเค โอเคผมเราขอแต่ไปตอนเวทีห้าละกันทุกคนนะแต่รวมนะเวทีห้าเราแต่ไปเลยเย่โอเคมาเวทีห้าแล้วทุกคนนะใช้เวลามายี่สิบนาทีใช้เวลามายี่สิบนาทีทุกคนนะในการเวทียี่สิบห้าเนาะ <laughs> ก็จะนานมากเลยทุกคนนะมาแล้วก็เจอบอสทุกคนนะสองตัวนะบอสสามดับกับบอสกระบองไคโดเนาะโอเคมาโดนหน่อยบอสกระบองไคโดมีผลบิ๊กมัมไงล่ะไคโดเวทบิ๊กมัมวานี่แหละบิ๊กมัม <laughs> โดน อืมโอ้จะตายโอ้จะตายทุกคน skill มันใช้นานอะเกือบเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคดีนะดูเลือดทันเออเกือบแล้วทุกคนนะโอเครอก่อนทุกคนนะผมจะไปเอาหมาทุกคนนะมันค่อยจะเก่งมากเลยบอสพวกนี้นะปึ๊บโดน นี่ไงเป็นไงบอสโคตรตึงนะแล้วก็ปึ๊บ แล้วก็นี่เลย <laughs> โอ้โหใจโคตรนานอึ๊บโอเคโอเคอึ๊บขึ้นขึ้นโอเคแล้วก็ นี่ไงโดนหน่อยบอสแล้วก็พ่นไฟใส่เลยเฮ้ยเรียบร้อยฮะอึ๊บขึ้นไปกูจะตายทุกคนนะบอสมันเก่งจังว่าโอ้เรียบร้อยทุกคนนะใช้นานเกินไป <laughs> skill ใช้โคตรนานเลยทุกคน เออผลนี้นะผมว่าเขาน่าจะปรับนะมันแบบใช้ปุ๊บแล้วก็สามารถหนีได้นะเอออันนี้คือใช้ต้องอยู่นิ่งทุกคนมันไม่ค่อยดีนะผมว่านี่ นี่ไงทุกคนอันนี้ก็ใช้เคียวแล้วเออตอนนี้เคียวคือพระเอกแล้วทุกคนเรียบร้อยฮะผ่านทุกคนเจ้าเรามายี่สิบหกนาทีทุกคน แล้วก็ skill กดไม่อะไรอ๋อลืมลืมไปว่าต้องใช้ skill Z ก่อนทุกคนอ่ะลืมขออภัยทุกคนนะผมลืมฮะต้องเปิด skill Z ก่อนทุกคนถึงจะ skill อื่นได้นะโอเคมาผ่านทุกคนนะไปยี่สิบห้าแล้วเจอเรามายี่สิบสองนาทีทุกคนโอ้โหโคตรนานเลยโอเคอืมโอเคเราขอตัดไปตอนวิสามสิบแล้วกันทุกคนนะแต่รวมนะวิสามสิบทุกคนนะตัดไปเลยเย่โอเคผมมาวิสามสิบแล้วทุกคนเจ้าเรามายี่สิบหกนาทีทุกคนในการมาวิที่สามสิบเนาะ <laughs> ก็ยังนานมากเลยทุกคนนะผลนี้นะโอเคมาเจอหน่อยบอสผลบิ๊กมัมเป็นไงล่ะโอ้เดี๋ยวนะโอเคโอเคมาแล้วก็ตายมีชีวิตด้วยทุกคนนะขอไปนะเออคือ นี่โดนโดน <laughs> โอเคว่าโดนหน่อยนี่ไงผมจะไม่ลงไปใช้เด็ดขาดนะคน skill นะเพราะมันใช้ช้ามากโอเคมาขึ้นไปก่อนโอเคโอเครีบหาแล้วคนโอเคทำการก่อนนะอืมแล้วก็ดูเลือดดูเลือดมาดูเลือดมาอาชิบหายคนนะชิบหายแล้วไม่โอ้โหโอ้จะตายโอ้เกือบตายทุกคนนะโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคทำการดูเลือดก่อนทุกคน ดูเลือดมาเลยมาเลือดของฉันแล้วก็วีคือโอ้โหมันอยู่นิ่งอยู่นิ่งนานมากทุกคนนะโอเคมาคือนี่ไงมาดิคือ โดนโดนแล้วก็ เออ <laughs> กว่าจะใช้นะเรียบร้อยทุกคนนะแล้วคือบอสสองตัวแล้วทุกคนนะเกือบตายเมื่อกี้ combo คนนะ combo นี่ combo มันจะช้าตรง skill ผลนี่แหละเออ combo นี่เพราะว่าผลนี้มันมันไม่น่าจะมี combo หรอกไม่จะมีใครเอาไป combo หรอกทุกคนนะจุ๊บนี่พอเรียบร้อยทุกคนนะบอสกระบองไคโดตายแล้วทุกคนเราไปล้างแค้นแล้วทุกคนนะเออโอเคทุกคนนะเราคือบอสอยู่ตัวเดียวแล้วทุกคนมาโอเคเราขอแต่เราใกล้ตายแล้วกันทุกคนนะแต่รวมนะตัวบอสใกล้ตายทุกคนตายไปเลยเย้โอเควันนี้บอสใกล้ตายแล้วทุกคนนะมาทำการปิดฉากทุกคนนะดู skill V แล้วกันนะ skill V สายฟ้ายักษ์ เรียบร้อยทุกคนนะใช้เวลามาสามสิบสองทีอีกสิบสามวิทุกคนแล้วก็ตายเป็นชีวิตด้วยนะโอ้โหครึ่งชั่วโมง สุดยอดไปเลยทุกคนนะผ่านแล้วทุกคนนะเย้สุดยอดเลยผลนี้โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับการนำผลบิ๊กมัมไปลงดัน normal เดียวเดทุกคนนะก็เดี๋ยวรวมแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนนะสำหรับความเห็นส่วนตัวของผมนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยทุกคนนะในการลงดันนะผลนี้นะเพราะว่า skill มันก็จะใช้ช้ามากเลยทุกคน <laughs> นั่นแหละใช้โคตรช้าเลยทุกคนนะเออแล้วผมก็ตายในเวยี่ห้าเพราะมันใช้ช้าเกินไปนะเออหรือว่าผมโง่เองนี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> เออผมน่าจะโง่เองแหละนะเออแล้วก็ผ่านนะคนอย่างน้อยเราก็ผ่านนะก็ดีทุกคนนะผลนี้นะเพราะว่าผมไม่นำให้ลงดันเท่าไหร่ทุกคนนะผลนี้นะเอาไปฟาร์มดีกว่าทุกคนนะตีเจ้าลีน่าจะดีนะคือมานี้ทุกคนนะโอเคผมใครอยากให้ผมทำผลเลยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปเลยทุกคนนะถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจก็จะเอามาทำเลยทุกคนนะเอออันนี้คือผลบิ๊กมัมนะบอกเลยว่าก็จะดีอยู่ด้วย <laughs> ดีอยู่แต่ว่า skill ช้าๆมากมาดีทุกคนโอเคโอเคโอเคพอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบายครับ